คำเตือน คลิปวันนี้นะฮะไม่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับใครที่กำลังนั่งฟังแล้วก็กินข้าวไปอยู่นะฮะ อันนี้เตือนจากใจจริงนะ แต่ถ้าใครที่แบบเออ ก็เห็นช่องแอดก็พูดแบบเรื่องอ้วอ้วกแตกมาทุกครั้งเข้ามาดูก็พออย่างเงี้ยชินแล้วก็ไม่ขัดอัธยาศัยนะฮะ รับชมรับฟังได้เลย กับเรื่องราวแปลกๆที่จะถูกพบในของกินวันนี้ by Admin Page FNDiary นะครับ เพื่อนๆเคยกินอาหารแล้วเจออะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบอยากอ้วกแตกอ้วกแตนอวสานอาหารมื้อนั้นทันตาไหมฮะ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ข้างล่างดูหน่อยดีกว่า ว่าไอ้ของที่เพื่อนๆเจอมาเนี่ย มันจะสู้กับสิ่งที่คนเหล่านี้ได้เจอกันมาหรือไม่ เอาเป็นว่าเราก็มาเริ่มอะไรเบาๆกับเรื่องอาหารฟาสต์ฟู้ดที่ได้ไปหาสอยกันได้ทั่วไปดีกว่านะครับ อย่างเช่นเบอร์เกอร์ฮะ เรื่องมันมีอยู่ว่ามีเด็กผู้ชายวัย สิบสี่ คนหนึ่งนะครับ เขาก็ได้ไปสั่งเบอร์เกอร์เนื้อย่างจากฟาสต์ฟู้ดชื่อดังยี่ห้อหนึ่งของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งก็จะเป็นเบอร์เกอร์เนื้อสไลด์แผ่นบางๆนะครับ พอสั่งเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เอามานั่งกินเคี้ยวกับเพื่อนคนอื่นครับ ก็นุ่มๆนิ่มๆไปทว่าระหว่างที่เขากำลังเคี้ยวเนื้ออยู่ก้อนหนึ่งเนี่ยก็แบบเคี้ยวเคี้ยวแล้วมันเหนียวๆผิดปกติ แล้วก็รสชาติมันปะแล่มปะแล่มแปลกๆนะครับ เขาก็เลยทุยออกมาครับ ซึ่งปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เขาพบตรงหน้านี้เนี่ยมันก็ได้ทำให้เขาหน้าซีดเลยครับ เพราะว่ามันเป็นนิ้วคนทั้งดุ้นเลยทีเดียว แล้วไอ้นิ้วคนเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในเบอร์เกอร์ได้ยังไงล่ะ จากการสืบสวนนะครับ เขาก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ฮะว่ามีพนักงานคนหนึ่งเนี่ยที่กำลังทำงานเตรียมเบอร์เกอร์ด้วยเครื่องหั่นเนื้ออยู่เนี่ยแหละ เสร็จแล้วคุณเธอนะครับก็แบบหั่นมันไปหน่อยก็ซวบเอานิ้วตัวเองเนี่ยลงไปในถาดเนื้อนั้นได้ ทว่าก็ด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้นะครับ แม่นางคนนั้นเนี่ยก็รีบไปโรงพยาบาลแบบไม่บอกไม่กล่าวเพื่อนคนอื่นเลยว่านิ้วเธอเนี่ยโดนตัด ก็เลยให้มีพนักงานคนอื่นที่มาทำงานต่อจากนั้นนะครับ ก็เห็นว่าแบบเออออเดอร์ที่ลูกค้าเขาสั่งยังทำงานไม่เสร็จใช่ไหมก็หยิบเนื้อจากในถาดนั้นนะครับ ไปโป๊ะโป๊ะโป๊ะลงในเบอร์เกอร์ โดยที่ไม่รู้เลยว่ามีนิ้วมือนางอยู่ด้วย ซึ่งพอหลังจากเกิดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ ทางร้านเนี่ยฮะก็ต้องทำการปิดเพื่อทำความสะอาดเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าไอ้เศษนิ้วที่โดนตัดไปเนี่ยมันจะมีแค่ชิ้นเดียวชิ้นนั้นหรือไม่ ซึ่งผู้หนุ่มผู้นี้นะครับเขาก็คงจะเอียนเบอร์เกอร์นั้นอีกนาน แต่ก็คงจะโชคดีมากกว่าหญิงสาวรายต่อมาละมั้งครับ ที่เธอได้เจออะไรที่แบบต้องทำให้ภัตตาคารปิดไปกว่า สามร้อย สาขาในช่วงระยะสั้นๆระยะหนึ่งเลย เรื่องนี้นะครับก็จะเกิดขึ้นกับร้านที่มีชื่อว่า Cracker Barrel ซึ่งก็เป็นร้านอาหารสไตล์แนวคันทรีของสหรัฐอเมริกานะครับ ที่เขาจะมีอยู่เมนูหนึ่งซึ่งขึ้นชื่อเลย นั่นก็คือเมนูเบอร์เกอร์อีกแล้ว แต่อันนี้จะเป็นเบอร์เกอร์แบบเนื้อสับนะครับ ทว่าในระหว่างช่วงปี สองพันเจ็ด นะฮะ ไอเมนูยอดนิยมนี้เนี่ยก็ได้ถูกถอนออกไปจากร้านแบบงงๆ ทำให้ผู้คนที่มากินถึงกับงงมากว่าอ้าวขายดีแบบนี้แล้วจะถอนออกไปทำเพื่อ พอสืบสาวราวเรื่องไปนะครับก็ได้ค้นพบว่าก่อนหน้านี้เองฮะก็มีแหม่มคนหนึ่งที่ชีเนี่ยก็ได้ไปสั่งเมนูเบอร์เกอร์ชื่อดังจากร้านนี้เหมือนทุกครั้งที่เคยนี่แหละทว่าเมื่อเคี้ยวมันไปนะครับมันก็มีรสชาติแปลกประหลาดปะแล่มปะแล่มอีกแล้วฮะแต่ว่าครานี้เนี่ยมันไม่ใช่เลือดจากนิ้วคนแต่มันเป็นเลือดจากปากของเธอเองครับซึ่งพอเธอคายเบอร์เกอร์ออกมาดูพุ้ยเนี่ยก็พบว่ามันมีมีดโกนนะทั้งเล่มเลยเข้าไปอยู่ในเบอร์เกอร์นั้นเนี่ยก็ไปชั่วช้าตัดปากของเธอ ซึ่งที่ต่างจากเรื่องแรกก็คือไอ้เบอร์เกอร์ของร้านแรกนะมันจะตระเตรียมในร้านใช่ไหมแต่ว่าเบอร์เกอร์นี้เนี่ยเขาได้ตระเตรียมมาจากโรงงานไงล่ะฮะก็เลยไม่แน่ใจเลยว่าไอ้ชิ้นอื่นของมีดนี้เนี่ยมันได้ไปตกอยู่ในเบอร์เกอร์ร้านอื่นหรือเปล่านั่นเองก็ทำให้โรงงานผลิตเนื้อเนี่ยก็ต้องปิดไปชั่วระยะหนึ่งเลยแล้วก็เรียกเก็บกับเบอร์เกอร์ชนิดนั้นกลับมาหมดเลยครับเพราะว่ากลัวว่ามันจะไปบาดปากใครอีกแหมพูดแล้วก็เสียวปากแทนเลยหลายๆคนตอนนี้บอกจะไม่กินเนื้อแล้วหันไปเป็นมังดีกว่า แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะก็ไม่ใช่ว่าถ้าเป็นมังแล้วจะรอดจากฝันร้ายอันนี้ไปได้อีกนะครับ ในเดือนมกราคมของปี สองพันเก้า นะครับมันก็ได้มีชายชาวอังกฤษผู้หนึ่งครับชื่อว่าบัคสตีเวน ฮีแกก็กำลังเตรียมแซนด์วิชอันโอชะให้กับลูกชายฝาแฝดของเขาครับก็หยิบเครื่องทำแซนด์วิชมาวางอะไรเรียบร้อยเลยหั่นขนมปงขนมปังก่อนที่จะพบว่าเอ๊ะ ไอ้ตรงปลายขนมปังนี้เนี่ยมันก็มีจุดด่างดำอะไรอยู่นะจะเป็นราหรือเปล่าแต่ก็ไม่น่าจะใช่นะขนมปังนี่ก็เพิ่งซื้อมาไม่นาน เฮียแกก็เลยแบบลองเฉาะขนมปังไปเพิ่มครับ ปรากฏว่ามันคือหนู เจอรี่เต็มๆทั้งตัวเลยเนี่ยแหละครับทำให้เขาแบบเออลูกมื้อบ่ายวันนี้เนี่ยพ่อหยุดก่อนแล้วกันนะ cancel cancel เพราะพ่อจะต้องไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ครับซึ่งที่ต่างประเทศโดยเฉพาะในโซนตะวันตกนะครับไอ้เรื่องความสะอาดของอาหารเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องใหญ่มากไม่เหมือนกับบางประเทศที่แบบแค่ไปกินร้านบะหมี่ข้างทางมันยังมีขากระโจะอยู่ในชามบะหมี่แล้วคนก็ยังกินได้แบบเพลินๆเลย นั่นแหละครับทางเจ้าหน้าที่นะครับก็เลยได้บุกมายังบ้านบักสตีเว่นครับเอาขนมปังชิ้นนี้ไปตรวจบวกกับแบบสอบสวนทางโรงงานนั้นด้วยซึ่งเขาก็คาดว่าเจ้าเจอรี่ตัวดังกล่าวนะครับมันคงจะซนก็แบบมุดเข้าไปในห้องผลิตขนมปังตอนดึกยังไงก็ไม่รู้แบบไม่ได้ตั้งใจแล้วก็กลายเป็นหนูตกถังข้าวสาลีฮะก่อนที่จะโดนแบบเอาไปบดบดยำยำแล้วก็ถูกอัดกลายเป็นส่วนหนึ่งของขนมปังนี้เองแต่เรื่องนี้เนี่ยมันยังไม่จบฮะที่น่าหยะแหยงไปมากกว่านั้นเนี่ยก็คือไอ้ส่วนหางของหนูเนี่ยที่มันได้อยู่ในขนมปังนะครับเขาพบว่ามันหายไปซึ่งคาดว่ามันน่าจะไปอยู่ในแซนด์วิชชิ้นก่อนหน้านั้น ที่มันได้มีคนในบ้านสักคนนะครับหยิบไปทำกินก่อนหน้านั้นแล้วแม่เล่นเอาซะเจแตกเลยได้รับโปรตีนจากหางหนูท่อไปซะงั้น โดยเรื่องนี้นะครับมันก็ได้ลามปามไปถึงทางโรงงานครับที่ทางโรงงานเนี่ยต้องจ่ายค่าปรับถึง สองแสน บาทเลยทีเดียวนอกจากนั้นนะครับก็ยังต้องจ่ายค่าสะดุ้งให้กับเฮียสตีเว่นก็ถึงอีก ห้าแสน บาทอีก จะดีใจดีไหมเนี่ยมีหนูในขนมปังตัวหนึ่งเหมือนถูกลอตเตอรี่เลยแต่ที่แน่ๆก็คือแอดคาดว่าเฮียสตีเว่นกับครอบครัวนะครับเขาคงจะกลัวไม่อยากกินขนมปังนี้ไปอีกนาน จากเรื่องทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับแอดก็คิดว่าเพื่อนๆคงจะเริ่มกลัวไอ้พวกอาหารสำเร็จรูปที่เขาได้เตรียมมาเรียบร้อยจากโรงงานอะไรแบบนี้แล้วใช่ไหมฮะคราวหน้าเนี่ยเราก็ไปกินพวกร้านอาหารหรูๆอย่างภัตตาคารของโรงแรมแล้วกันจะได้รอดอะเนอะเนอะ มันก็ยังหนีไม่รอดอยู่ดีนั่นแหละฮะ อย่างเช่นในเรื่องนี้ครับเจ็ดเดือนต่อมาหลังจากที่ได้เกิดเรื่องหนูขนมปังเข้านะครับมันก็มีนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันผู้หนึ่งครับชื่อว่าอเล็กซ์ซานตาคลอสซึ่งแบบแม่มีคนตั้งชื่อให้ลูกว่าซานตาคลอสเลยเหรอเนี่ย เฮียแกนะครับก็ได้ไปกินอาหารบนห้องอาหารหรูร้านหนึ่งชื่อว่า Blue and Bears บนโรงแรมหรูในย่านนิวยอร์กเลยครับซึ่งก็จะเป็นร้านที่แบบเมนูหรูกระตุกขนหน้าแข้งกันเลยทีเดียวและที่นี่แหละครับบักซานตาคลอสของเรานะครับก็ได้สั่งสเต็กเนื้อชั้นดีมากินครับก่อนที่จะเริ่ม enjoy อิ่มเอิบกับวิวหรูของสถานที่ครับก็เคี้ยวไปเคี้ยวมามันเนื้อสเต็กนี่มันช่างนุ่มดีจริงๆแต่เออเจ้า ทำไมรสสัมผัสสเต็กอยู่ๆมันถึงได้เหมือนฟองน้ำได้เนี่ยก็เริ่มเคี้ยวไม่ลงฮะแล้วก็คายปุ๊ดออกมาจากปาก ซึ่งสิ่งที่เขาได้เจอตรงหน้านี่นะครับมันไม่ใช่เนื้อฮะ แต่ว่ามันเป็นผ้าอนามัยแบบสอดแล้วมันก็ได้ถูกใช้แล้วด้วย เท่านั้นแหละครับคุณลุงซานตาคลอสของเรานะครับก็หยิบเอาบารันดีที่เฮียแกจะสั่งมาเพื่อแบบจิบดื่มด่ำเนี่ยเอามาเป็นน้ำยาบ้วนฆ่าเชื้อในปากเลยครับลุกกลั้วปากไปทุยในห้องน้ำก่อนที่จะบอกให้พนักงานโรงแรมนะครับโทรเรียกรถแกมารับไปโรงพยาบาลโดยด่วน ซึ่งหลังจากที่มาที่โรงพยาบาลนะครับก็เอาเป็นว่าจริงๆไอ้ผ้าอนามัยที่แบบได้เคี้ยวเข้าไปนั่นนะมันใช้แล้วครับก็เลยทำให้คุณลุงซานตาคลอสนะครับต้องหยุดตรวจไวรัสตับอักเสบบีเลยแล้วก็รออยู่ต่ออีกสองสัปดาห์ครับเพื่อตรวจเอสต่อก็เรียกว่าทริปล่มกันเลยทีเดียวแล้วครับซึ่งมันก็น่าสงสัยนะว่าไอ้ผ้าอนามัยทั้งก้อนนี้เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในสเต็กได้ยังไงคือเรื่องที่ผ่านๆมาเนี่ยมันก็เป็นของที่แบบต้องบดบดผสมใช่ไหมไม่ว่าจะเนื้อสเต็กหรือขนมปังแต่ถ้าว่าไอ้สเต็กนี้เนี่ยมันเป็นชิ้นชิ้นเดียวนะครับ เขาก็เลยมีคนสงสัยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ซานตาคลอสของเรานะครับ เป็นคนที่แบบแอบเอาผ้าอนามัยใส่เข้าไปในสเต็กหรือเปล่าเพื่อที่จะแบบไปเรียกร้องค่าเสียหายอะไรจากร้านอาหารอะไรแบบเนี้ยคืออยากกินสเต็กฟรีว่างั้นเถอะ เพราะว่าหลังจากที่ทีมสืบสวนนะครับเขาได้ไปตรวจตาทุกอนูของร้านอาหารนะครับก็บอกว่าไม่ได้พบหลักฐานอะไรเลยว่าใครเอาผ้าอนามัยยัดลงไปในเนื้อสเต็กแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่ามันเป็นยังไงก็เมนมาได้ด้านล่างนะครับหากแตกหากแตนกันแล้วยังแต่เดี๋ยวก่อนเพราะมันยังมีเรื่องเด็ดอีกหลายเรื่องครับ เพื่อนๆเป็นคนชอบกินปลาทูน่ากระป๋องไหมครับ ถ้าชอบกินเนี่ยก็บอกเลยว่าต้องมาฟังเรื่องนี้ครับ กาลครั้งหนึ่งในช่วงหน้าหนาวของปี สองพันสิบห้า นะครับ ก็ได้มีแม่บ้านผู้หญิงชาวอังกฤษคนหนึ่งจากเมืองนอตติงแฮมครับซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ไปสอยทูน่ากระป๋องยี่ห้อ Princess สุดแสนอร่อยมาครับก็กลับมากินที่บ้านกะว่าจะแบบเปิบแก้หนาวเลย และเมื่อแกะกระป๋องออกเท่านั้นแหละครับชีนะครับก็ได้พบกับเจ้าหญิงองค์น้อยฮะที่ได้จ้องมาตาแป๋วจากในกระป๋องเลยแต่เดี๋ยวนะนี่มันไม่ใช่นิทานญี่ปุ่นที่จะแบบผ่าไม้ไผ่มาแล้วเจอเจ้าหญิงไม้ไผ่ ใช่ฮะ มันไม่ใช่เจ้าหญิงนะสิ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆหน้าตาประหลาดคล้ายๆกับเอเลี่ยนครับ มีลักษณะสองตากลมแป๋วพร้อมกับหัวกลมๆสีชมพูขนาดเท่ากับเมล็ดผลไม้เม็ดหนึ่งเท่านั้นเอง ซึ่ง moment แรกที่เจ๊แกเห็นนะครับ เจ๊แกก็แบบ no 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 มันจะต้องไม่ใช่อะไรที่ธรรมดาแน่ๆเลย แต่เธอนะครับก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไง ก็เลยแบบหยิบมือถือตัวเองครับออกมาถ่ายแชะแล้วก็แชร์ออกไปถามผู้รู้ทาง Twitter กระจายเลยครับ แล้วแม่นางนะครับก็อุตส่าห์ตั้งชื่อให้กับเจ้าเอเลี่ยนตัวนี้ด้วยนะว่าอีริกแม่น่ารักมุ้งมิ้งกันเลยทีเดียว ซึ่งแค่ในเวลาไม่นานหลังจากที่ทวีตมาได้ทวีตออกไปนะครับ รูปนี้ก็ว่อนไปทั่วเน็ตเลยครับว่าเนี่ยต้องเป็นเอเลี่ยนบุกโลกหรืออะไรแน่ๆเลย จนกระทั่งพิพิธภัณฑ์ทางประวัติศาสตร์ธรรมชาตินะครับก็ต้องออกมาบอกว่าเออไม่ใช่เอลงเอเลี่ยนอะไรหรอก มันเป็นแค่หัวจากแมลงปรสิตแมลงกินลิ้นมากกว่านะซึ่งถ้าใครสงสัยนะครับว่าแมลงกินลิ้นเนี่ยมันคืออะไรแอร์จะอธิบายให้ มันเป็นปรสิตชนิดหนึ่งครับที่แบบมันจะอยู่ในเป็นพวกญาติๆกับพวกกุ้งพวกปูเนี่ยแหละ แต่ทว่ามันตัวเล็กกว่านั้นมากเลยครับ แล้วมันก็ไม่ได้อาศัยอยู่ในน้ำเหมือนกับญาติๆของมันด้วยนะ คือมันจะเที่ยวไปอาศัยอยู่ตามแบบปากของปลาแทนนะครับ ซึ่งไอการเข้าไปในปากของปลาแต่ละตัวนี้เนี่ยก็ช่างอับปรีอับเฉาเสียเหลือเกิน คือมันจะไปเกาะตรงเหงือกของพวกปลาเหล่านั้นนะครับ ก่อนที่จะค่อยๆชอนไชเข้าไปถึงลิ้นของปลา เมื่อเจอลิ้นปุ๊บเนี่ย มันก็จะเอาก้ามอันน้อยนิดของมันนะครับ ไปเกาะกับลิ้นปลา แล้วก็ไม่ใช่เกาะอย่างเดียวนะ คือเกาะแล้วก็ออกแรงให้ก้ามนี้เนี่ย มันบีบตัดเอาลิ้นปลาตัวนั้นออกครับจนกระทั่งมันเลือดแตก แล้วก็ค่อยๆดูดเลือดกินจากปลาทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อย จนกระทั่งลิ้นของปลาเนี่ยครับมันก็ฝ่อแล้วก็ไม่มีลิ้นในที่สุด ก่อนที่เวลาต่อมานะครับไอ้ปรสิตตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำหน้าที่แทนลิ้นปลาเลยครับ คือมันจะอยู่เกาะติดกับปากของปลาตลอดแล้วปลานี่เนี่ยก็จะแบบดิกดิกดิกปรสิตนี้แทนลิ้นมันแทนเรียกได้ว่าเป็นแบบร่างรวมที่สยองมาก ซึ่งถ้าถามว่าในบ้านเราเนี่ยมีแมลงชนิดนี้ไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีเพียบฮะแล้วก็ไม่ได้อยู่แค่ในปลากระป๋องด้วย พวกปลาในตลงตลาดสดอะไรเนี่ยก็มี แต่ถ้าว่าก่อนที่จะขายปลาอะไรพวกนี้นะครับพ่อค้าปลาส่วนใหญ่เขาก็จะแบบไปดึงปลาออกแล้วใครเป็นพ่อค้าปลานี่บอกหน่อยว่ามันมันมีเยอะขนาดนั้นไหม แต่เอาเป็นว่าไอ้พวกแมลงปรสิตพวกนี้นะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีโทษมีอะไรร้ายแรงหรอกถ้าเราเอามาปรุงมันจนสุกนะครับ มันก็จะสามารถกินได้ฮะ แต่แอดคิดว่าคงไม่มีใครอยากจะไปกินมันหรอกใช่ไหม ก่อนจะไปฟังกับเรื่องสุดท้ายนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปแนวจังไรอะไรแบบนี้ก็แชร์ให้คนอื่นฟังต่อด้วยนะครับ และถ้าหากมีหัวข้อและอยากแนะนำแอดทำเนี่ยก็เม้นมาไว้ด้านล่างเด้อ มา มาต่อกันเรื่องต่อไป เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องของบ้านเราที่มีการเสกตะปูเข้าท้องไหมครับ แล้วเคยสงสัยไหมว่ามันเข้าไปอยู่ได้ยังไง แล้วมันจะเจ็บปวดขนาดแบบบักทากตำตับตำพุงอะไรกันขนาดไหน แอดว่าหนึ่งในคนที่รู้นะครับ มันจะต้องเป็นผู้หญิงคนนี้แน่เลย เรื่องก็คือในเดือนสิงหาคมของปี สองพันสี่ นะครับ ก็ได้มีผู้หญิงนางหนึ่งอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ ที่แบบกำลังจะแต่งงานอยู่แล้ว ก็ได้เดินไปยังเทสโก้ครับ เพื่อจะไปซื้ออาหารชนิดหนึ่งนี่แหละ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะไม่ใช่เทสโก้บ้านเรานะ แม่หญิงคนนี้นะครับเขาก็ไปสอยเมนูหนึ่งกลับมาครับ เป็นเมนูมักกะโรนีชีสแช่แข็ง ซึ่งเมื่อหอบกลับมาถึงบ้านนะครับ แม่นางก็เอามาทำให้มันสุกก่อนที่จะแบบสวาปามอย่างแบบ enjoy สุดยอดกับมักกะโรนีชีสยืดๆเลย แต่แบบเขาก็พบว่า เอ๊ะในชีสยืดๆเนี่ยมันมีอะไรแข็งๆติดอยู่นะ ซึ่งพอเขี่ยดูนะครับ มันก็คือตะปูฮะ ตะปูอยู่ถึงสองตัวเลย แม่นางนี่ถึงกับวางอาหารมื้อนั้นลงพร้อมกับหยิบโทรศัพท์เนี่ยมาถ่ายภาพไปเป็นหลักฐานเลย ซึ่งตอนนั้นชีเธอก็คิดว่าแบบเออโชคดีนะที่เราเนี่ยยังไม่ได้กินอะไรมันลงไป แต่ทว่าในกลางดึกคืนนั้นเองเนี่ยแหละครับ เธอก็รู้สึกปวดท้องขึ้นมาอย่างรุนแรงเลยจนกระทั่งไปโทรเรียกรถพยาบาลมาครับให้มาหอบตัวเธอไป ซึ่งเพื่อนๆก็คงจะเดาได้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คุณหมอนะครับก็บอกว่าในท้องเธอเนี่ยมันมีตะปูตัวที่สามอยู่ที่เธอแบบได้สวาปามลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งหมอก็บอกว่าไม่เป็นไรคุณผู้หญิงไม่ต้องตื่นเต้นอะไรหรอกสบายใจได้ใจเย็นๆเดี๋ยวธรรมชาติเนี่ยก็จะทำหน้าที่ของมันเอง คือสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะผ่านออกมาทางดากของคุณเองเนี่ยแหละก็สบายใจได้สบายใจได้ไม่ต้องอะไรกลับไปบ้านเถอะนะไปพักผ่อนได้เต็มที่ ผู้หญิงนะครับฟังนี่ก็แบบงงๆทำตาปิบๆแล้วก็เออกลับไปบ้านก็ได้แล้วก็ไปรอเบ่งมันออกแล้วกัน แต่ถ้าว่าพอเธอกลับมาพักผ่อนถึงที่บ้านนะครับ ก็ยิ่งปวดท้องเข้าไปครับ จนกระทั่งครั้งนี้ต้องลากสังขารตัวเองกลับไปยังโรงพยาบาลอีกรอบครับ แล้วหมอก็จะต้องให้ยามอร์ฟีนกับเธอเลยที่แบบรักษาอาการแบบแก้ปวดอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ให้เธอแบบนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ รอคอยจนแบบว่าเอมไอสิ่งนั้นเนี่ยจะทะลวงออกมาจากร่างกายเธอนั่นเอง นี่แบบคือตะปูแค่ตัวเดียวนะ แต่แอดไม่อยากคิดเลยว่าที่บ้านเราเขาเสกตะปูเข้าท้องเป็นสิบสิบตัวนี่มันจะดากระบมกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าถ้าใครมี fan art นะครับ ก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ และวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย